สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี รถแดดสายจอดออดทัวร์ครับ สวัสดี เอฟ ซี สาธิตไต่ต่ำสุภูสุคนนะครับพี่น้องครับ
สวัสดีครั บ
อยู่กับบรรยากาศสองคนครับพี่น้องครับอยู่หลังฟาร์มครับ เพื่อซ้ำนี่ละส่วนหนึ่งไปเฮ็ดงานเบิดเกียร์เอ็มอี อยู่แบบเงาๆนะครับกันสองคนนะครับ กับสาธิตไต่ต่ำ เห็นยังชูกินมันนี่สาธิต
เกี่ยวกับ
นะ
ลวกเนื้อ
ขออนุญาตติดไม้นะครับลมมันแห้ง
ลวกลวกเนื้อลวกเนื้อ
นะ ลงเนื้อบ่ โอ้คือเขียวใช่ปะ เขียวเพียวของผมเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม สุดยอด
นี่ครับอยู่ร่วมกันเหลือสองคนครับ เมนูนะครับโอ้เดือดอะท่าเทียด เนี่ย ลมหนาวครับพี่น้องครับ สาธิตเหงาครับก็เลยสวดกิน แจ่วฮ้อนนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ข้าวสุประเทศใช่ปะเด้มันจะเหนียว
ว่าหมดบทเทศ
เออจุ่ม
ยุมกามามันหอนโดน
ให้มันเพิ่มๆจนหมดเหนียวนะครับเนาะนี่ครับ
มันอยู่ มัน
เงาเงา โอ้เกี่ยวเพียหนาใส่ใบเขานะ
อะไรไม่ได้ เอานี่ ตานี่นะครับ
ตรงไหนวะ
อืม
โอ้ เที่ยงเที่ยงครับเขาเที่ยงสาธิต
ขอเรียงผม ขอเรียง
เขาเที่ยงจักบุ่ง
ไม่มู
เขาเที่ยงบ่ายโมงครับเอาไปยังคนไปแล้วบาดเจ็บ อ่ะ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ เพียเพียโอ้หอดหอด นะครับ เพียแท้ครับเพียแท้ดีแท้ครับผมมาลำ มาจากภาค นะ
มึงหลอกมึงนะ
อ่าสาธิตลองมังกันครับพี่น้องครับเฮ้ย
อืม
โอ้คือคือน้ำลายเอือดเลย
นี่ จำนี้ครับ
อ่ะ
จำนี้ครับ จำอ๋อเออ
จำมั้ง นั่งลงโซเนียมเห็นเออนี่ เฮ้ยจะไปเฮ้ย
อืม
เห็นเลย มาเสียบตะเกีย
มันจะไปครับมันไม่เน้น
อ๋อ เรื่องหวานซิมมั้ง
ขอทาน
ฮะ
ได้
ทำมันเรือเนาะ
โอ้ยสุดยอด
เนื้อเสืออย่างดีครับพี่น้องครับนี่ครับ จุ่มมันมัน เพิ่มเพิ่มจังหน่อย แต่มันสุกหลายมันเหนียวเนาะ
ถูกแล้วเหนียว
นี่ นี่ครับนี่ซ้ำนี่พอดีดิ ก็จุ่มลงไปนี่เซฟไปคักโดด โอ้เพียแขนเลยครับพี่น้องครับ อืม เราสองคน ไม่เน้นผักครับ เน้นจีนอย่างเดียว อืม
เอา
สุดยอด มีพายุกินสองคนนี่นะครับ เพื่อนมากินบ่
มา
นี่นั่งเย็นเนี่ย
เอ็นนะมา ได้ บ่บ่ลงหมดเอา
<laughs> นี่มันขาวมันหยบกว่าอะไรนี่ในห้องมาถึงแดดถึงลม มาเด้อเพื่อนเด้อ กินเนี่ยอยู่กันสองคนนึงเนี่ย บางคนก็ถามว่า น้องเฟิร์นยังอยู่ที่ค่ายไหมอยู่ครับ อยู่ในห้อง <laughs> เกี่ยว โอ้มาเลยไปเห็นหนาเลยเดี๋ยวมาคน นะ ซาบูกับชิดไส้ครับพี่น้องครับ อันนี้เสียกันครับซาบู
โอ้ย อันนี้นะว่าเรียบว่า
ครับ น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งหอนหาครับพ่อขึ้นมาเนี่ยสะดุ้งสะดุ้งนะครับนี่ กำลังหด เสียเข้าไป เดี๋ยวเพียคมคม อืม บ้า
เขาได้ว่า
ปานเรือ สุดยอดปันพักบุ้ง บรรยากาศ หนาวๆครับ เย็นนะครับ ขนาดขนาดบ้านนี่ครับเย็นแบบ
มือ มือแรกเอ๊ะผมไม่อาบน้ำไม่อาบอ่ะ
เย็นดีครับ
โอ้
กลางเต็นท์ก็จะคักอยู่ เอฟซีมาหาแล้ว
เนี่ย
<laughs> มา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  ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังจุ มายังครับบันทึกมาเลยครับมาเลยเป็นยังครับ บันทึกวิดีโอเอออยู่ครับ อาสาธิตบ่ครับ
โอ้เบิ่งคลิปแต่ละคลิปว่าแต่ว่าจะเจ็บท้องเนาะ
อืม
มามามาครับมาอ่ะไปถ่ายรูปด้วยกันสาธิต
เอาอันนี้ก็จะได้
ขออนุญาตนะครับเด้อ เอฟ ซี เพิ่นมาหาถ่ายรูปสาธิต มาต่อครับบันนี้กำลังแฉบ เอฟ ซี เพิ่นมายามตะวงอาหารครับพี่น้องครับ สุดยอด จุ่มต่อครับ อุ้ย นี่ กินอย่างเดียว กินอย่างเดียว กินอย่างเดียวนี่นี่นี่ อื
อู้
ม
มาแม่แม่กูกำลังกินนี่ ฮะ เออ
กูเอากินเมื่อก่อน
คุยแล้วนะกูกูกินแมนเมื่อก่อนมึงอ่ะ
อืม อืม
เออมึงคุยแล้วนะ
เนี่ย มามามา มาครับมา
ไปไปฟ้ามาอย่างนี้มันนั้นเบิดก่อน
โอ้แบบสะดุ้งสะดุ้งเลยโอ้พลอยครับบ่บ่หยาบครับ ต้มเพิ่มมันสิหยาบ
อู้ สุดยอดสุดยอด
แล้วก็จุ่มลงไป อืม อืม
เขาเขาอยู่นี่
เนาะมันต้องกินของ เชื้อรสชาติ กินแต่น้อยพันใหญ่เหรอ อืม มันกินมันนึงมาตายหรอกที่ เนาะ เผ็ดดีครับ เนื้อก็นุ่มๆครับ นี่ คุยลงไป เน้นๆครับเพียเน้นๆครับ
สุดยอดสุดยอด
อืม
เออ เออ
อืม
มันมันมันเอา มันน่าจะไม่ให้กินนี่ละ
อืม นี่เสียเสียครับพี่น้องครับ กินห่อนๆครับหนาหนาวมันบ่ห่อนนะครับเนาะอืม
ผมไม่ได้ใส่ ผมไม่ได้ใส่ยังไงเลย
ก็ยัง
ได้ยังนะ ไม้ตะไคร้
อืม
ไม้มะกรูด
เออ
ไม้ กับข่า
เสียบแล้วครับ
กับมะขามสี่ครับ
มันก็เสียบแล้ว อืม
สุดยอดสุดยอด
อืม อืมเอาละ ครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
อืม โอเคครับเรือป่ะ
เหลืออยู่
อืม
เอาอยู่อ่ะ เอาอยู่อ่ะ
นะ ติดไฟอย่าติดไฟ ขาดบ่ได้ครับเนี่ยจวดเนี่ยขาดบ่ได้เด้ อืม เนี่ยจวดขาดบ่ได้เด้ จวดออกซื้อไปเลยครับ
โอ้ สุดยอด
มาจุ่ม แจ่วกับเจียวแท้ขมลำลำ เพียแท้ดีแท้ฮะ เอิกทำยังไง
อืม
สุดยอด อืม มาทานจวดจวดเอาเอาเอาได้กินบ่ มาเด้อมาเด้อ อืม
มันเจ็บ มันเจ็บก็ก็
อืม
ก็ดื้อมาเลยอะ
หนูว่าหนูว่าเดี๋ยวเฮ็ดเองเนาะ เนี่ยเสียไปเชียงมาขายให้กินเนาะเขาเก็บกินคนเดียวตัว
อืม
อืม หนาวหนาวเงื้อหน้าผากแตกเลยครับพี่น้อง อืม สุดยอด
สุดยอดครับ มาแน่มากิน
อืม
เนี่ย มาแล้วมากินมันเนี่ยพี่น้อง
อืม
พี่น้องครับ
นี่ครับเขา โอ้ไม่อยากลง เขาครับ ผมมีกองใส่ครับ
เมือง กับหัวเนี่ย <coughs> กับมัน
ไปให้กองเขาขายสามหมายสาธิตนะครับสาธิตไม่มีกองใส่เขา
เออ มีอยู่ครับมันไม่ได้
นี่ว่าใส่ไหเนาะ แซ่บครับพี่น้องครับ อยู่ร่วมกันเรือสองคนครับลูกพี่ก็ไปอุบล ฮันโจเนาะ
เออ
เช่นจังกะ ไปอยู่ป่าอยู่ดอนครับ แท่นกะเออ
อืม
ไปขายมาละในบ้านนะครับเนาะ อืม เนี่ยเรือสองคนกับสาธิตเลยนะครับ เก่งแม่งขี้นาด มีเบียกอาหารแนวกินนะพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บแซ่บ เบิ้งลองแบบบ่จิ้มแจ่วเบิ้ง ให้รสชาติเนื้อเต็มเต็มคำ อืม ฮอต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  นี่ครับมาละซ้ำนี่นะครับพี่น้องครับ อืม น่ากินเจียวห่อนกับสาธิตนะครับเนาะอยู่หลังฟาร์มลมเย็นๆบรรยากาศ อีสานบ้านเฮาอืม อืม เร็วๆนี้นะครับอย่าลืมติดตามนะครับเด้อ มินิซีรีส์นะครับสุดเส้นขอบฝันนะครับ แล้วก็เพลงนะครับเนาะก็เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีอาจารย์ คนที่ขับร้องให้นะครับ เป็นอาจารย์ผู้แต่งเพลง ของค่าย เกมมี่ครับพวกแต่งเพลงให้พวกกะล่าให้ศิลปินดังๆนะครับอาจารย์เจมส์จิรกันนะครับเป็นคนร้องแล้วก็คนแต่งเพลงนี่ให้ครับ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์ได้ครับผม
เอา
มวนสุดยอดครับ สุดเส้นขอบฝันนะครับ
ไออิ่มเลยวะ
สุดเส้นขอบฝันนะครับพี่ซื้อเพลงครับ ขับร้องโดยอาจารย์ เจมส์จิรกันนะครับเสียงผู้ชายแล้วก็มีเวอร์ชันของผู้หญิง ขับร้องโดยน้องนุ่นนันทพรนะครับผม เร็วๆนี้แน่นอนครับ ฝากกดติดตามนะครับ ก็ไปรับชมนะครับเนาะกดกระดิ่งนะครับเด้อสองรถแนวสายจวดกับมินิซีรีส์สุดเส้นขอบฝันนะครับนำแสดงโดยน้องปิมนะครับสาธิตตายต่ำ น้องเฟิร์นน้องโก้แล้วก็จะมีอีก หลายคนนะครับที่เขามาเล่นมารวมมาแสดงน้ำกันนะครับ เป็น มินิซีรีส์นะครับเนาะให้กำลังใจนะคนที่เหงาคนที่อกหัก พร้อมที่จะเดินทางไปท่องเที่ยว เดินทางหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับเนาะไปทำสถานที่ท่องเที่ยว จังหวัดอุบลนะครับและจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่เราพอจะไปได้นะครับเนาะแต่อนาคตมีสปอนเซอร์เข้ามา ไม่แน่เราอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดครับไปเชียงใหม่ ไป น่านไปเนื่อนอ๋อไปของต่างประเทศคนละท่านมีเงิน <laughs> ฝากครับฝาก เอฟ ซี นะครับฝากไว้ครับในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ รักน้อยๆแต่รักให้นานๆนะครับก็เดินทาง ตอนที่หนึ่งก็เดินทางมาแปดหมื่นกว่าแล้วครับเกือบแสนครับ ครบหนึ่งแสนวิวนะครับปล่อย อี พี สี่นะแล้วก็มาปล่อย อี พี สองแล้วก็ อี พี สามนะครับ เป็นยังต้องปล่อย อี พี ที่ อี พี สี่ก่อน อ่าภูมิกับผู้ตัดต่อคนมัก อี พี สี่มันจะเอาลงก่อน เราติดตามนะครับ ไม่เคย เห็นที่ไหนนะครับ อี พี หนึ่งแล้วมาปล่อย อี พี สี่ อี พี สี่แล้วมาปล่อย อี พี สอง อี พี สามโอ้สุดยอด ยินดีดีว่ะ สำหรับคลิปนี้โอ้เข่าติดมือครับพี่น้องครับ <laughs> ว่าหรือว่าน้ำหน้ากันมาใหม่ เดี๋ยวคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบา
จวด
ย
เออ